เอายัง อาพัดแล้ว อาพัดแล้ว อาพัดแล้วถ่ายภาพนิ่งให้ด้วยนะคะ ไหน อาพัดแล้ว อาพัดพัดนี่แล้วก็พัดปุณโณ ปุณโณเหนื่อยไหมคะ พัดพัดฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้งก็พัดปุณโณ เหนื่อยยัง พัดฟุ้งฟิ้งพัดฟุ้งฟิ้ง แล้วก็พัดปุณโณ
โอ้เป็นหวัดนะ
ฮะ พัด พัดฟุ้งฟิ้งพัดฟุ้งฟิ้งพัดฟุ้งฟิ้งแล้วก็พัดปุณโณ ฮะเอาปุณโณ นี่ไงพี่หมีพี่หมีมาพัดได้นะ พัดเย็นเย็น พัดฟุ้งฟิ้งพัดฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้งแล้วก็พัดปุณโณ พัดฟุ้งฟิ้ง
ไม่มองกล้องเลย
พัดฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้งแล้วก็พัดปุณโณ คุณแม่เหนื่อยเอาใหม่นะ ฟุ้งฟิ้งจ๋า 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 แล้วมาหาปุณโณ พัดปุณโณ พัดฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้ง แล้วก็มาพัดปุณโณ ปุณโณ มาพัดปุณโณ ไหนปุณโณ อ่ะนิ่งๆ ไปเหนื่อย หายเหนื่อยยัง หายเหนื่อยยัง หายเหนื่อยยังมาคุณแม่ขอ พัดฟุ้งฟิ้งพัดฟุ้งฟิ้ง มาถึงนี่แล้วอ่ะพัดฟุ้งฟิ้งแล้วจะพัดปุณโณ พัดฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้งอ่ะมาพัดปุณโณ เอาไหมนะอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวคุณแม่ลุกแล้วนะ พัดฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้งแล้วมาพัดปุณโณ พัดฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้ง แล้วก็มาพัดให้น้องปุณโณ เย็นไหมคะพัดปุณโณ พัดปุณโณ พัดปุณโณ
บัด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 
พัดปุณโณ พัดปุณโณ ว้าว ฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้งแล้วก็พัดปุณโณ ไหนคะ นะ ดูขาเขาสิดูขาเขาสิกริ๊ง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  ฮะ ฮะเอาแล้วนะ พี่หมีลอยไปแล้ว
เขาเตรียมตัวเขาวางอยู่เมื่อกี้
ฮะ
เขาเตรียมตัวเอาแล้วยังเอาแล้วยัง
เอาแล้วนะ พร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง
ช้าไป
ว้า
เปลี่ยนเรื่องเลย
อะไร
เตรียมตัวเล่นอยู่
ดิ้งดิ้งดิ้งอะดิ้งดิ้งดิ้งอะดิ้งดิ้งดิ้งต่อ พัดฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้งแล้วมาพัดปุณโณ อ่ะหมอนไปก่อนนะ พักเหนื่อยก่อนให้หนูหายใจก่อนนะคะ หายใจก่อนนะเดี๋ยวคุณแม่เอาหมีตัวใหม่มานี่ เธอค่ะเตรียมตัวดูขามันดิ้น ฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้งพัดฟุ้งฟิ้งแล้วมาพัดปุณโณ ได้ยินเสียงคุณแม่หรือยังจ๊ะเอ๋อ่ะพี่หมีมานี่นะ หมีพี่หมีมาใหม่ หมีหมีมา ค่ะ พี่หมีมาแล้วค่ะ ปุณโณจ๋า ปุณโณจ๋า จับไหมคะ จับไหมคะ จับไหม อยากจะได้เหรอ อยากจะได้เหรอ เก่งมาก เอาใหม่ พัดฟุ้งฟิ้งอุ้ยอะไรติด เหงื่อแตก พัดฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้ง พัดฟุ้งฟิ้งแล้วมาพัดปุณโณ ว้าว พอละเหนื่อยแล้วเนาะคุณพ่อพอแล้วเนาะ ให้หนูพักนะจะเปลี่ยนจากการเล่นไปเป็นอย่างอื่นแล้วนะคราวนี้นะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย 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 พัดแล้วนะแล้วมาพัดแล้วนะ
โอ้ยเป็นบัตร
พัดแล้วนะแล้วมาพัดพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ